ประวัติความเป็นมาของโขน โขนเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงที่เก่าแก่ของไทย มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตามหลักฐานจดหมายของลาลูแบร์ ราชทูตฝรั่งเศสสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้กล่าวถึงการเล่นโขนว่าเป็นการเต้นออกท่าทางกับเสียงซอและเครื่องดนตรีอื่น ๆ แบ่งเป็นห้าประเภทดังนี้ หนึ่ง โขนกลางแปลน เป็นการแสดงโขนบนพื้นกลางสนามไม่ต้องสร้างโรงใช้ภูมิประเทศธรรมชาติเป็นฉากในการแสดง ผู้แสดงเป็นชายล้วน ตัวละครทุกตัวต้องสวมหัวโขน สอง โขนโรงนอกหรือโขนนั่งราว เป็นการแสดงโขนบนโรง ไม่มีเสียงสำหรับตัวนายโรงนั่ง มีราวหาดตามส่วนยาวของโรง ตรงหน้าฉากออกมามีช่องทางให้ผู้แสดงเดินได้รอบราว ตัวโรงมักมีหลังคา เมื่อตัวโขนแสดงบทของตนแล้วก็จะไปนั่งบนราว
สาม โขนหน้าจอเป็นโขนที่แสดงตรงหน้าจอหนังใหญ่ โดยเจาะผ้าดิบทั้งสองข้างของจอทาเป็นช่องประตูเข้าออกแล้วทาเป็นอุ้มประตู ด้านหนึ่งเป็นปราสาทราชวัง สี่ โขนโรงใน เป็นศิลปะการผสมผสานระหว่างโขนหน้าจอกับละครใน คือเริ่มมีผู้แสดงหญิงเข้ามาปะปน มีการออกท่าลาเต้น ผู้แสดงเป็นตัวพระเริ่มไม่ต้องสวมหัวโขน มีการพากย์และเจรจาตามแบบโขนนาเพลงขับร้องและเพลงดนตรีแบบละครใน และระบาราบฟ้อนเข้าผสมด้วย ห้า โขนลากหรือโขนโรง สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นราวรัชกาลที่ห้า โดยมีผู้คิดสร้างจากมาประกอบการแสดงโขนบนเวทีในโรงวิทย์ คล้ายกับการแสดงละครดึกดำบรรพ์ การแสดงแบ่งเป็นฉากเป็นตอน และมีการประดิษฐ์ขึ้นประกอบตามท้องเรื่อง